รูปเอาผลผลิตต่างๆเนี่ยจะเอาเฉพาะของคน
ที่ห้องประชุมทับทิมสยาม โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานี นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่ 3 และการประชุมกลุ่มย่อยระดับกลุ่มจังหวัด การวางผังนโยบายระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 จังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการวางผังนโยบายระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตามพระราชบัญญัติการผังเมือง พ.ศ. 2562 เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนา และการดำรงรักษาพื้นที่ด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน การพัฒนาเมืองและชนบท การคมนาคมขนส่ง โครงสร้างพื้นฐาน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมุ่งสร้างความสมดุลระหว่างการพัฒนาและการอนุรักษ์ สนับสนุนการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงประชากร กิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจ และวิถีชีวิตของประชาชน ซึ่งจะขับเคลื่อนการพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเชิงพื้นที่ ให้สอดรับสถานการณ์ และบริบทการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย โดยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาจังหวัด และการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นต้น กรมโยธาธิการและผังเมืองตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงกำหนดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่ 3 การวางผังนโยบายระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และการประชุมกลุ่มย่อยระดับกลุ่มจังหวัด เรื่องร่างผังนโยบายระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งในรูปแบบออนไซต์ คือการเข้าประชุมในพื้นที่ และรูปแบบออนไลน์ ด้วยระบบ Zoom Webinar ในการประชุมในครั้งนี้มีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ผู้ทรงคุณวุฒิ สถาบันการศึกษา องค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรอิสระ และประชาชน มาร่วมกันในการให้ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะซึ่งการดำเนินการดังกล่าว กรมจะได้นำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆ ที่ได้จากการรับฟังความคิดเห็นในวันนี้ ไปประมวลและปรับปรุงร่างผังนโยบายระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มีความครบถ้วน พร้อมทั้งขับเคลื่อนให้เป็นไปตามเป้าหมาย โดยจะนำเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายการผังเมืองแห่งชาติ พิจารณาให้ความเห็นชอบ และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้หน่วยงานของรัฐนำไปใช้ดำเนินการตามหน้าที่ และอำนาจให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันต่อไป
2562 เพื่อให้การพัฒนาพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอดคล้องกับสถานการณ์ในกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงไป